กำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าลงทุนแบบนี้นะ คือเวลาที่ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอสังหา ไม่ว่าจะเป็นมือเก๋าหรือมือใหม่นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดตลอดคือต้องคำนวณต้นทุนในกระดาษก่อน คุณต้องกำไรตั้งแต่ในกระดาษก่อนที่คุณจะไปตัดสินใจลงทุนจริงค่ะ มีการคำนวณมาให้เรียบร้อยว่า เราต้องการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้ค่ะ ต้องการกำไรเท่าไหร่ มันมีโอกาสขายได้ในราคาเท่าไหร่ และต้นทุนอื่นๆที่มันแฝงมานอกจากที่เป็นต้นทุนของการซื้อบ้านหลังนี้เข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโอน การปรับปรุงซ่อมแซม หรือการตกแต่งลงเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านั้นมันใช้เงินทั้งหมดถูกไหม ถ้าคุณคำนวณวางแผนมาอย่างดีค่ะ ในวันที่คุณตัดสินใจลงทุน ในวันที่คุณควักเงินลงทุนไปแล้วค่ะ คุณจะกำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นลองถามตัวเองสิว่าเราอะค่ะแม่นยำในเรื่องการชนะในกระดาษก่อนหรือเปล่า เราแม่นยำในการคำนวณกำไรในกระดาษของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้ายังมันก็เป็นความเสี่ยงที่กระทบต่อเงินในกระเป๋าคุณเช่นเดียวกัน ผู้ฝนเข้าใจเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะที่รักในการพัฒนาตัวเอง อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยตัวเองแล้วสำเร็จในเส้นทางนี้ ครูฝนจัดคอร์สสดเจอตัวเป็นกลุ่มเล็กนะคะ ที่จะมาสอนคุณว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดสักหลังนึงค่ะ เราจะเลือกจากอะไร และเราจะต้องคำนวณต้นทุนในการลงทุนไว้ยังไง เพื่อที่จะให้เรามั่นใจว่าวันนี้ที่ฉันตัดสินใจลงทุนเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งกำไรให้กับฉัน มันจะไม่ติดมือ มันจะเป็นทรัพย์ที่เอาเงินเอากำไรกลับไปต่อยอดและขยายพอร์ตการลงทุนของตัวเองได้ ถ้าสนใจแล้วนะคะครูฝนจัดสอนเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ รับจำนวนจำกัดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจแล้วขอรายละเอียดเพิ่มที่ LINE ADD แอท ไซน์ ที โอ เอ็ม เอฟ โอ เอ็น ค่ะ